สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนมีที่ดินสร้างบ้านที่อยู่ในอำเภอขามทะเลสอมานำเสนอครับสำหรับที่ดินแปลงนี้จะติดถนนลาดยางแล้วก็จะใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมที่ดินแปลงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ในใจกลางของหมู่บ้านน้ำฉ่าเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะตั้งอยู่ที่บ้านน้ำฉ่า ตำบลโปร่งแดง อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมาครับผม บ้านน้ำฉ่าก็จะเป็นหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ที่อยู่อำเภอขามทะเลสอครับ จะเข้าอยู่ตรงบริเวณสี่แยกไฟแดงบ้านจานนะครับผม สี่แยกตรงนี้จะเป็นถนนหมายเลข สองศูนย์หกแปด ครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นจุดศูนย์รวมของสิ่งอำนวยความสะดวก ก็คือตัวอำเภอขามทะเลสอนั่นเองครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับ อาทิเช่น เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ หรือว่าจะเป็นโลตัส ร้านสะดวกซื้อต่างๆ แล้วก็จะเป็นธนาคารต่างๆ สถานที่ราชการ โรงพยาบาล โรงเรียนต่างๆ เป็นต้นครับ และการเดินทางแมนก็จะเริ่มจากใกล้ๆนะครับ แมนจะเริ่มจากตรงบริเวณวัดน้ำฉ่าครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ห่างจากวัดน้ำฉ่าเพียงแค่ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นครับผม ถ้าหากมาซื้อที่ดินแปลงนี้เพื่อที่จะสร้างบ้านนะครับ ตอนเช้านะครับก็สามารถเข้าวัดทำบุญได้สบายๆเลยครับ จะเดินไปทำบุญหรือว่าจะปั่นจักรยานไปทำบุญนะครับ ห่างเพียงแค่ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นครับผมสำหรับท่านใดที่มาซื้อที่ดินแปลงนี้สำหรับสร้างบ้านนะครับผมพ่อแม่ของเรานะครับ เขาก็จะชอบทำบุญมากๆนะครับ เขาก็จะมีความสุขที่ได้ทำบุญแล้วก็ได้เดินไปทำบุญออกกำลังกายด้วยครับ ที่ดินแปลงนี้จะติดถนนลาดยางเส้นนี้นะครับ บริเวณหน้าบ้านที่ดินจะยังไม่เป็นหน้าบ้านเปิดนะครับ เพราะว่าเจ้าของที่เขาได้กั้นรั้วไว้ครับผม ถ้าเอารั้วออกมานะครับ ก็จะเป็นหน้าบ้านเปิดครับ ไม่มีกำแพงด้านหน้ากั้นนะครับ ตรงบริเวณนี้เดี๋ยวแมนจะพาเข้าไปดูด้านในที่ดินนะครับ ดูจากภาพมุมสูงก่อนได้เลยครับ สำหรับประวัติที่ดินแปลงนี้ครับ เมื่อก่อนครับที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่หนึ่งไร่นะครับ เจ้าของที่นะครับ หรือว่าพ่อหรือแม่เขานะครับ ได้แบ่งที่ดินแปลงนี้ยกเป็นมรดกให้ลูกสองคนนะครับ คนละ สองร้อย ตารางวานะครับผมที่ดินแปลงนี้จึงมีเนื้อที่ สองร้อย ตารางวาครับ และพอแบ่งออกมารับมรดกเรียบร้อยเขาก็ต้องการที่จะขายนะครับ เนื่องด้วยเขาต้องการใช้เงินครับผมเพื่อที่ไปทำธุระนะครับ ส่วนตัวของเขาครับผม และที่ดินแปลงนี้ครับ เจ้าของที่ร้องขายในราคา หนึ่งล้านสองแสนบาทครับ บนเนื้อที่ สองร้อย ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จแบ่งที่ดินเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ ที่ดินแปลงนี้พร้อมโอนครับผม และถ้าหากท่านใดนะครับที่กำลังหาที่ดินปลูกบ้านอำเภอขามทะเลสออยู่ครับผม สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงเลยนะครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง ครับ และสำหรับบริเวณที่เราได้เดินนะครับ หรือว่าแมนได้ถ่ายทำรอบๆของที่ดินนะครับ เจ้าของบ้านนะครับ หรือว่าเจ้าของที่ดินนะครับ เขาก็จะได้ปลูกผลหมากรากไม้ไว้เต็มพื้นที่เลยครับ ส่วนใหญ่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นต้นกล้วยครับผมต้นกล้วยก็จะมีผลดกผลใหญ่ต้นหนาใบเขียวนะครับ ผมต้นกล้วยเขาก็จะดินดีน้ำดีมากๆเลยครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนด้านหลังครับก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับผม พื้นที่โล่งๆแล้วก็จะมีต้นมะละกอหรือว่าต้นไม้แซมอยู่ด้านข้างนะครับ แต่ส่วนมากด้านหลังก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆครับ และที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะอยู่ใกล้ๆบริเวณฝายน้ำล้นด้วยครับ เป็นฝายกั้นน้ำนะครับ ที่จะมีคนนะครับ หรือว่าที่จะมีนักท่องเที่ยวครับมาเล่นนะครับ ฝายกั้นน้ำนี้จะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับผม ส่วนมากครับคนที่มาฝายกั้นน้ำครับก็จะเป็นคนละแวกในชุมชนครับผม ตรงบริเวณนี้เขาจะเรียกกันว่าตลาดน้ำฉ่านะครับ ตลาดตรงนี้เปิดเพื่อส่งเสริมรายได้ให้ชุมชนบริเวณแถวนี้นะครับ และที่ดินแปลงนี้ครับผมก็จะเหมาะสำหรับสร้างบ้าน มีถนนลาดยาง มีไฟฟ้า มีประปา มีเพื่อนบ้านอีกมากมายครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับ อาทิเช่น ใกล้บ้านจัดสรรครับ หรือว่าจะใกล้รีสอร์ทต่างๆนะครับ ใกล้ตลาดสดเทศบาลขามทะเลสอครับ ใกล้โรงเรียนขามทะเลสอ โรงพยาบาลขามทะเลสอ เซเว่นอีเลฟเว่น โลตัส ธนาคาร หรือว่าจะเป็น ร้านอุปกรณ์นะครับ หรือว่าร้านค้าร้านวัสดุต่างๆครับ ตรงบริเวณนี้นะครับจะอยู่บนถนนหมายเลข สองศูนย์หกแปด ครับ เป็นถนนเชื่อมต่อระหว่างอำเภอขามทะเลสอและอำเภอด่านขุนทดครับ จะอยู่ห่างจากที่ดินแปลงนี้เพียงแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นครับ ขับรถออกจากบ้านนะครับ สอง กิโลครับ ก็จะถึงถนนเส้นหลักถนนสี่เลนเลยครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ห่างตัวอำเภอเมืองโคราชเพียงแค่ ยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นครับ ยี่สิบ กิโลเมตรนี่จะอยู่ตรงบริเวณเดอะมอลล์โคราชนะครับ ถ้าหากท่านใดที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ สามารถขับรถขึ้นบนถนนตัดใหม่มอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก โคราชบางปะอินเลยครับ ถนนสายนี้จะร่นระยะการเดินทางนะครับ ให้ท่านมาถึงโคราชได้เร็วขึ้นครับ แล้วก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ที่ตั้งที่ดินแปลงนี้จะอยู่บ้านน้ำชา ตำบลโปร่งแดง อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมาครับ และถ้าหากท่านใดที่กำลังดูคลิปวิดีโอแมนอยู่ครับ ยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะครับผม สามารถกดได้ครับผม เพราะว่าแมนจะได้มีคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆนะครับ ท่านก็จะได้รับรู้รับชมก่อนใครนะครับ และสำหรับวันนี้ครับผมแมนคงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังแล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ และสำหรับวันนี้คนโคราชตัวน้อยๆอย่างแมนนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ